สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมได้ทำคลิปวิธีการดูเหรียญชนะจนเนื้อทองแดง ของหลวงพ่อรวยวัดตะโก เพื่อเป็น วิทยาทานหรือว่าแนวทางในการเช่าหาสะสมนะครับผม จุดที่หนึ่งนะครับผมผมก็ได้ทำการเอา เหรียญแท้กับเหรียญเก๊มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับผม ว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับผม มาดูที่จุดแรกนะครับ เบสิกการดูพระเหรียญเนาะ ด้านซ้ายมือเหรียญแท้นั้น พื้นผิวเหรียญจะ ตึงไม่มีรอยเส้นขนแมวนะครับผม ตัวหนังสือเป็นสัน คมชัดนะครับผม แล้วก็บริเวณที่ผมวงไว้ด้านบนเนาะที่มีลูกศรสายฟ้าชี้อยู่นั่นคือจุดสังเกตจุดที่หนึ่งนะครับ เหรียญแท้ ใต้ หูเหรียญจะต้องมีเส้นขีดคมๆ ตั้งเป็นแท่ง มองเห็นแล้วชัดเจนต้องมีนะครับผมส่วนเหรียญเก๊ ด้านขวามือสังเกตได้ว่าจะไม่มี เส้นขีด บริเวณใต้หูเหรียญนะครับผม จุดที่สองที่ผมวงไว้ก็คือ ฟอนต์ เลขโค้ดที่ตอกบนเหรียญนะครับผม ด้านซ้ายมือ ฟอนต์ ของเหรียญแท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับผม สังเกตและก็จดจำไว้ให้ดีนะครับผมส่วนด้านขวามือฟอนต์จะ ลึกเป็น ดูแล้วผิดปกตินะครับ แล้วก็เส้นจะหนา ส่วนด้านซ้ายฟอนต์จะเป็นเส้นผิวๆดูแล้วเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ พยายามจดจำไว้ให้แม่นเลยนะครับฟอนต์ของโค้ดเลข เป็นจุดที่ทำให้เราแยกแท้เก๊ได้อีกจุดหนึ่งนะครับผมบริเวณด้านหน้าของเหรียญนะครับ อันนี้นะครับ จะเป็นรูป ที่ผมบอกว่า บริเวณใต้หูเหรียญจะมี เส้นขีดคมๆ เป็นแท่ง อยู่นะครับผมที่ผมวงกลมสีเหลืองไว้นะครับผมแล้วก็เอาลูกศรชี้ไป อันนี้นะครับเป็นจุดสังเกต จุดแรกเลยนะครับผม ว่า ของแท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ดูนะครับผม ว่า เส้นผมของหลวงพ่อคมชัด ดูพื้นผิวเหรียญจะเรียบตึงนะครับผมแล้วก็ตัวหนังสือจะ ชัดเจนมากเป็นแท่งเลยนะครับผม จดจำให้แม่นยำนะครับผม อีกจุดหนึ่งนะครับผมบริเวณด้านหน้าที่ผมวงกลมไว้นั่นก็คืออยากให้เพื่อนๆจดจำเส้นหน้าผากของหลวงพ่อนะครับ เหรียญแท้เส้นหน้าผากจะ ดูเรียวดูมน มีความเป็นธรรมชาตินะครับ จะไม่คมจนเกินไป เพราะของเก๊นั้น เอาไปถอดพิมพ์แล้ว ทีนี้เขากลัวเส้นหน้าผากจะไม่คมก็เลยมีการตกแต่งให้เส้นหน้าผาก ของ เหรียญเก๊ดูคมมากกว่าเหรียญแท้นะครับผม แต่ที่ผมเอามาให้ดูนี้ก็คือเส้นหน้าผากของเหรียญ แท้นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งเนาะ ผมบอกว่าให้ ทุกท่านสังเกตแล้วจดจำฟอนต์ เลขให้ดีนะครับผม ฟอนต์ตัวเลขที่ใช้ตอก ลงไปในเหรียญชนะจนนี้ ฟอนต์ที่ผมเอามาโชว์ให้ดูนี้ก็คือ ของแท้ต้องเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับผม จดจำของแท้ ให้แม่นยำแล้วเราจะไม่โดนของเก๊นะครับผม สังเกตได้นะครับว่า ตัวหนังสือของเอ่อเวลาเราลงกล้องเนี่ยมันจะคมชัดแล้วก็เห็นชัดเลยว่าของแท้ตัวหนังสือจะตั้งเป็นสัน คมชัดมากนะครับผม พื้นผิวเหรียญจะเรียบตึงไม่มีเส้นขนแมวนะครับผม จดจำให้แม่นยำครับ เรามาดูตำหนิด้านหลังเหรียญกันบ้างนะครับผม จุดแรกที่ผมใช้ดูแล้วก็ได้ทำวงกลมเพื่อชี้ตำหนิให้เพื่อนๆสังเกตนั่นก็คือ ด้านหลังหูเหรียญนะครับผม เหรียญแท้การเจาะหูเหรียญจะมีขี้ปิ้น เล็กน้อยนะครับผม ไม่เยอะจนเกินไป ส่วนจุดที่ให้สังเกตดีๆก็คือ สังเกตร่องรอยลักษณะที่เกิดจากการเจาะรูนะครับผม ด้านขวาของหูเหรียญจะมีเส้นขีดๆคมๆนะครับผม จะมีทุกเหรียญเนาะ อันนี้ที่ผมมา ทำคลิปให้ดูก็คือเหรียญแท้ทั้งหมดนะครับผม สังเกตได้ว่าเหรียญแท้ทุกเหรียญต้องมีรอย ขีดขีดที่คมๆอ่ะบริเวณด้านขวาของหูเหรียญ สังเกตดูนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราลงกล้องส่องลงไปอ่ะ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีเส้นขีดๆอยู่หลังเหรียญ นะครับ บริเวณด้านขวาของหูเหรียญน่ะ หูเจาะ เราจะเห็นชัดเลยว่ามีร่องรอยการ ขีดเหมือนแบบ เป็นขีดขีดหลายขีดนะครับ คมชัดมาก จุดต่อมานะครับผม นี่นะครับผม ผมจะเอาเหรียญ เก๊และก็เหรียญแท้มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับผม เพื่อนๆลองดู ขอบเหรียญเนาะ ด้านซ้ายมือจะเป็นเหรียญเก๊ ลองเทียบบริเวณสันของขอบเหรียญนะครับผมว่าเหรียญเก๊จะมีเส้นขนแมวแบบเป็นเส้นเสี้ยนนะครับผม รอบๆของ ขอบเหรียญเลยนะครับผม แล้วก็มาดูด้านขวามือของแท้นี่สังเกตได้ว่าจะ เป็นธรรมชาติมากนะครับผมแล้วเขาก็เขาก็จะมีร่องรอย ตรงขอบสันของเหรียญเนี่ย เขาเรียกว่ารอย มิลลิ่ง หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นเหมือนรอย ขีดขีด วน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 ทั่วๆบริเวณขอบเหรียญนะครับผม แล้วก็ จุด อีกจุดหนึ่งที่เมื่อกี้ผมให้ดูก็คือบริเวณหูเหรียญนะครับผม ด้านขวามือจะมีรอยของ เอ่อเหมือนเกิดจากบล็อกนะครับผมที่ปั๊มออกมาจะเป็นขีดกลมๆเนาะ เดี๋ยวจะลงกล้องให้ดูนะครับผมว่าบริเวณตรงขอบเหรียญที่ผมบอกไปเมื่อกี้ มันมีรอย เอ่อ เหมือนขีดขีดวนวนวนไปทั่วๆขอบเหรียญนะครับผมหรือที่เขาเรียกว่ารอยมิลลิ่งนะครับผม นี่นะครับร่องรอยบริเวณตรงขอบเหรียญด้านหลังเนาะที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อกี้ว่า จะมีเหมือนแบบเป็นเส้น เป็นเหมือนเส้นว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 นบริเวณขอบเหรียญนะครับผมหรือที่เขาเรียกกันว่าเส้นมิลลิ่งนะครับผม ขอบเหรียญตรงนี้จะมีทุกเหรียญเลยนะครับเหรียญแท้ ภาพนี้ก็คือเหรียญแท้ที่ผมเอามาทำคลิปให้ดูแล้วผมก็วงกลมไว้ ถ้าเกิดเราลงกล้องส่องลงไปอ่ะเราจะเห็นบริเวณขอบเหรียญ ของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับของแท้ เห็นไหมครับว่าขอบเหรียญถ้าดู แล้วจะเรียบ แล้วก็มีเส้นมิลลิ่ง วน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 บริเวณขอบเหรียญ นะครับ ส่วนอีกจุดด้านหลังนะที่ผมอยากให้ ทุกท่านจดจำให้แม่นยำ ก็คือโค้ดไก่ ด้านหลังเหรียญของเหรียญชนะจนนะครับผม ของแท้ ต้องเป็นรูปทรงแล้วก็ รูปลักษณ์ลักษณะโค้ดแบบนี้เท่านั้นนะครับผม สังเกตได้ว่าการต่อโค้ดอ่ะเราใช้คนต่อ ความลึกความคมชัดมันจะไม่เท่ากันนะครับผม จะเป็นธรรมชาติมากเลย อยากให้จดจำรูปรูปรูปลักษณ์ โค้ดไก่ให้แม่นยำนะครับผม ของเก๊ จะดูห่างจากของแท้ พอสมควรเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราดู ของแท้ดูโค้ดของแท้เป็นอ่ะเราจะแยกได้เลยว่า โค้ดไก่ของของแท้จะแตกต่างจากของเก๊โดยสิ้นเชิงนะครับผม จดจำให้แม่นยำนะครับผมอันนี้จะเป็นโค้ดของเหรียญทองแดงแล้วก็เหรียญเนื้อเงินเลยนะครับ มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับผมซึ่งจะเรียกว่าเป็น จุดจ่ายตังของใครหลายๆคนก็ได้นะครับผม ผมก็ได้นำเอาขอบเหรียญ ตัวตัดของเหรียญชนะจนมาให้ดูนะครับผม สังเกตให้ดีนะผม ร่องรอยการตัดของเหรียญเก๊เวลาเพื่อนหยิบเหรียญขึ้นมาแล้วก็พลิกส่องดู บริเวณขอบเหรียญ ของแท้ จะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นครับผม ลักษณะการตัดต้องออกมาเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ สังเกตได้ว่าจะ คมชัดแล้วก็เป็นการตัดขาดเลยนะครับผม แล้วรูปที่ผมวงกลมไว้ก็คือบริเวณด้านขอบเหรียญบริเวณหูห่วง สังเกตได้ว่าตัวตัดที่เราจะต้องเอ่อส่องและต้องเห็นของแท้ ก็คือสามเส้นใหญ่ๆสามเส้นนี้นะครับผม สังเกตได้ว่าเหรียญแท้จะต้องมีทุกเหรียญนะครับ ลองจดจำดูนะครับผม ของแท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ลักษณะขอบเหรียญ อันนี้ก็จะถือได้ว่า เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับผม ว่าทุกครั้งถ้าเราดูพระเหรียญเราต้องรู้จักแล้วก็ ดูขอบเหรียญให้เป็นนะครับผม ว่าตัวตัดเป็นแบบไหน ส่วนเหรียญชนะจนตัวตัด จุดเดียวที่ผมเอามาบอกก็คือ บริเวณ ด้านบนของหูเหรียญนะครับผม จะมีตัวตัดเป็นแท่งสามแท่งชัดเจนมากเลยนะครับผม ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ ท่านที่เข้ามารับชมรับดูคลิปนี้ของผมนะครับผม พอดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ